ปีมะเส็ง สองห้าหกแปด เป็นปีมหาโหด บทความจากหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นปีมหาโหดสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจ ขอให้ประคับประคองธุรกิจไปพลางๆก่อน โดยเฉพาะโชว์รูมรถยนต์ที่จะเหนื่อยมาก เพราะปีที่ผ่านมายอดขายก็ตกอย่างมาก ปีนี้ก็ยังไม่เห็นฝั่ง มีโอกาสที่โชว์รูมรถยนต์หลายแห่งจะปิดตัวลง เพราะทนสู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหว คนจะตกงานอีกไม่น้อย บริษัทโรงงานหลายแห่งก็หืดจับเช่นกัน ถ้าไม่ถึงกับปิดกิจการ ก็คงจะต้องลดจำนวนพนักงานลงอีก บ้านจัดสรร คอนโดก็ขายยากเหมือนเดิม คนที่ดวงดีและเงินทุนหนาจึงจะอยู่รอด แต่มีน้อยรายที่จะสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ใครที่คิดจะลงทุนช่วงนี้คิดให้ดีก่อน ถ้าดวงไม่ดีจริงอย่าเสี่ยงดีกว่า ในความเป็นจริงคนเราทุกคนพยายามต่อสู้ดิ้นรน หาช่องทางทำมาหากิน เลี้ยงดูครอบครัวและตัวเอง คงไม่มีใครอยากตกงาน คงไม่มีใครยอมแพ้ชีวิต แต่บางคนดวงยังไม่ดีแต่ไปลงทุน แต่จะไม่ได้ตามเป้าที่หวังไว้ ยิ่งจะทำให้เครียดมากขึ้น ขอให้ทุกคนอย่ายอมแพ้ อย่าคิดสั้น อย่าไปเครียดมากนัก เพราะไม่ใช่คุณแค่คนเดียวที่เจอสถานการณ์เลวร้ายเช่นนี้ ยังมีคนอีกจำนวนมากที่เจอมรสุมเช่นเดียวกับคุณ ถ้าจะหาอาชีพทำงานเลี้ยงชีพให้ขายของออนไลน์ แต่อย่าลงทุนตุนสินค้าเอาไว้มากๆ ขายได้เท่าไหร่ ก็ค่อยไปเอาสินค้าเท่าที่ขายได้ การขายของทางช่องทางออนไลน์ไม่ต้องเช่าพื้นที่ ไม่ต้องมีทำเลที่ดี ขอเพียงแค่หาสินค้าใหม่ๆมานำเสนอเท่านั้น ข้อสำคัญต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าให้ได้มากที่สุด สมัยก่อนใครที่มีตึกแถวติดถนนใหญ่ ถือว่าได้ทำเลที่ดีมากๆ ทำการค้าอะไรก็สมหวัง ราคาตึกแถวที่ติดกับถนนใหญ่ ราคาแพงมากๆ แต่ในปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ตึกแถวที่ติดถนนใหญ่ ไม่ใช่ทำเลที่ดีที่สุดในยุคนี้ เพราะไม่สามารถจอดรถได้ ใครที่มีตึกแถวติดกับถนนใหญ่ ถ้าไม่ติดกับสถานีไฟฟ้าก็หากินลำบาก บางคนโชคดีที่มีตึกหรือบ้านติดกับสถานีรถไฟฟ้า มีคนมาขอซื้อในราคาที่สูงมาก ญาติของผมคนหนึ่งที่มีตึกติดกับถนนใหญ่ใกล้สถานีรถไฟฟ้า ตอนนั้นเขาซื้อตึกหลังนี้มาในราคาห้องละ สามล้านห้าแสนบาท พอมีสถานีรถไฟฟ้าขึ้นมา มีคนมาขอซื้อในราคาห้องละ หกสิบ ล้านบาท เพราะด้านหลังมีที่ดินว่างประมาณ สามถึงสี่ ไร่ บังเอิญตึกแถวของญาติผม เป็นตึกแถวห้องที่ติดกับซอยเข้าที่ดินแปลงที่ว่า จึงได้ราคามาดีมากๆ เพราะคนที่มาขอซื้อต้องการขยายถนนเข้าคอนโดให้ใหญ่ขึ้น คอนโดของเขาจึงจะเด่นเป็นสง่า แต่ญาติผมไม่ยอมขาย เงินไหลมาเทมา แต่ไม่ยอมรับเงินมากอดเอาไว้ ถ้าตึกแถวนั้นเป็นของผม อย่าว่าแต่ หกสิบ ล้านเลย สามสิบ ล้านผมก็รีบขายไปแล้ว คิดแล้วปวดหัว Amazing Thailand อยู่ประเทศไทยถ้ามีเงิน มีอำนาจ ถึงทำอะไรผิดก็ได้อภิสิทธิ์พิเศษ คนที่ใช้กฎหมายเลี้ยงชีพ แต่ถ้าไม่ดำรงความยุติธรรมของประเทศเอาไว้ มหาโจรที่ปล้นหรือโกงกินบ้านเมือง ก็สามารถอยู่อย่างสบาย ท่านว่าจริงหรือไม่ หน่วยงานที่มีหน้าที่ปราบคนโกง คนที่ทุจริต แต่ดูเหมือนช่วยถ่วงเวลาให้กับมหาโจรลอยนวลไปวันๆ อีกสิบปีไม่รู้จะสอบเสร็จหรือไม่ Amazing Thailand ประเทศไทยจะมีนักการเมืองดีๆ มือสะอาด ไม่ทุจริต คอร์รัปชัน เชื่อว่ามีแน่นอน ถ้าในโลกนี้ไม่มีทรายสักเม็ด เมื่อนั้นแหละ ประเทศไทยจะมีนักการเมืองที่ซื่อสัตย์ มือสะอาด เข้ามาบริหารบ้านเมืองท่านเชื่อหรือไม่ หรือถ้าในโลกใบนี้ ประเทศลาวเป็นชาติมหาอำนาจของโลก ใช้เงินกีบเป็นสกุลเงินหลักของโลก แถมประเทศลาวมีเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ใช้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละ นักการเมืองประเทศไทย จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีทันที ท่านเชื่อหรือไม่ ชาติอื่นจะเป็นอย่างไรผมไม่รู้ ผมพอจะรู้ลางๆว่า ประเทศไทยคนโกงชาติบ้านเมือง ปล้นชาติปล้นแผ่นดิน มีเงินมหาศาล จนสามารถเป็นผู้นำจิตวิญญาณได้ มีคนนับหน้าถือตา ไปไหนมาไหนมีแต่คนยกมือไหว้ มีประเทศไทยเท่านั้นแหละ ชาติอื่นไม่ต้องพูดถึง คนที่ใช้กฎหมายเลี้ยงชีพบางคน อาจจะต้องใช้กฎแห่งกรรม เมื่อลาจากโลกใบนี้ไปแล้ว คนที่มีหน้าที่ปราบคนโกงชาติบ้านเมือง แต่ดูเหมือนทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม คนพวกนี้ก็คงต้องรอให้กฎแห่งกรรมมาทำงานเช่นกัน ประเทศไทยมีดีหลายอย่าง ขาดแต่นักการเมืองที่ดีน้อยมาก งมเข็มในมหาสมุทรยังง่ายกว่าหานักการเมืองดีๆในประเทศไทย จริงหรือไม่ คนหนีคุกหนีคดีมีอภิสิทธิ์ชน เหมือนอยู่เหนือกฎหมาย แต่คงไม่เหนือกฎแห่งกรรมอย่างแน่นอน คนจนหรือคนรวยหนีความตายไปไม่ได้ มีทรัพย์สมบัติมากมาย เมื่อตายไปแล้ว ก็เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้สักชิ้น สิ่งที่ติดตามไปก็คือบุญกับบาป ที่ทำเอาไว้เท่านั้น ถ้ายังมีชีวิตอยู่ เงินสามารถซื้อทุกอย่างได้ ซื้อความผิดให้เป็นถูกได้ ซื้อใบเบิกทางได้ แต่ไม่สามารถซื้อความตายได้ ในนรกไม่สามารถซื้อความสุขสบายได้ ยมบาลไม่มีการรับสินบน มีแต่ในโลกมนุษย์เท่านั้น ที่บางหน่วยงานรับสินบน ขอให้ทุกท่านจงจำเอาไว้ ว่าไม่ต้องไปแช่งใคร ปล่อยให้กรรมเป็นผู้จัดการก็พอ เพราะที่นี่ประเทศไทย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่มากมาย คนชั่วบางคนอาจจะเสวยบุญเก่าอยู่ จึงสั่งการบงการได้บางอย่าง แต่พอหมดบุญเก่าเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละ ไปเสวยกรรมในนรกอย่างแน่นอน ทำใจให้สบายไว้นะโยม หมอนิด กิจจาทวีกุลกิจ และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ